ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ ทีมของเราจะเดินหน้าต่อไปได้ไหม สำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราสามารถพิสูจน์ได้แล้ว ว่าการที่เราไม่อยู่นั้น ทีมของเรายังคงเดินหน้าและก้าวเดินต่อไปได้ การที่ไม่มีหัวหน้าทีมอยู่ที่หน้างาน ไม่ได้แปลว่างานของเราจะไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ การเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่การสร้างผู้ตาม แต่เป็นการสร้างผู้นำรุ่นต่อไป จุดแข็งที่แท้จริงของการเป็นทีม คือการยังทำงานได้แม้ไม่มีหัวหน้าทีมอยู่ การที่ทีมยังทำงานได้ในวันที่เราไม่อยู่ นั่นแหละคือผลงานที่ดีที่สุดของเรา การสร้างทีมที่แข็งแกร่งคือการสร้างอนาคตที่มั่นคง แม้ว่าวันหนึ่งเราจะก้าวเดินออกไป สุดท้ายแล้ว แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่สิ่งที่เราสร้างไว้จะอยู่ต่อไปอีกนาน ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้วันนี้ผ่านไปด้วยดี อยากให้ทุกๆคนจดจำวันนี้เอาไว้ว่าทุกคนสามารถทำได้ และทุกคนสามารถเติบโตมาเป็นผู้นำได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ